เรามีความตั้งใจและมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำศูนย์ฟอกไตอะค่ะ เพื่อผู้ป่วยที่ยากไร้โดยไม่คิดค่ารักษาพยาบาล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับแบรนด์นาลันยานะคะ ขอแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ชื่อหมอปุ้ยค่ะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์บริษัทเทพทานสมุนไพรจำกัดเจ้าของแบรนด์นาลันญา เฮิร์บค่ะ
จุดเริ่มต้นของแบรนด์นาลันยาเนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
จุดเริ่มต้นของแบรนด์นาลันญา เฮิร์บนะคะคือเรามีความตั้งใจและมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำศูนย์ฟอกไตอะค่ะ เพื่อผู้ป่วยที่ยากไร้โดยไม่คิดค่ารักษาพยาบาล แต่ว่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่เยอะมาก ก็เลยเกิดเป็นธุรกิจคือแบรนด์นาลันญา เฮิร์บขึ้นมา เป็นธุรกิจสกินแคร์ในแบบโลกของ facial wellness สกินแคร์ของโลกยุคใหม่ เพื่อนำเงินเนี่ยมาหล่อเลี้ยงศูนย์ฟอกไตค่ะ
แล้วตอนนี้ศูนย์ฟอกไตได้เริ่มต้นแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้ก็คือจะเป็นเป็นโครงการที่เราตั้งใจวางแผนไว้เลย เมื่อยอดขายครบตามกำหนดที่เราวางแผนไว้เนี่ยเราก็จะขึ้นศูนย์ฟอกไตค่ะ
อยากรู้ว่าตัวของแบรนด์นาลันยาเนี่ย ถ้าคุณหมออยากจะให้แนะนำว่าตัวไหนที่ทำถึงที่สุดคะตอนนี้
Hero Product ของแบรนด์นาลันญา เฮิร์บจริงๆเนี่ยคือตัวของครีมค่ะ คือเป็น
อ่า
longevity cream ครีมเนี่ยคือเป็นราชินีแห่งนวัตกรรมครีมบำรุงผิวหน้าตามศาสตร์ชะลอวัยค่ะ ซึ่งตัว
ว้าว
ความสำคัญของของผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ของนาลันญา เฮิร์บเนี่ยสาระสำคัญจะอยู่ตรงส่วนของสารออกฤทธิ์ชะลอวัยสารออกฤทธิ์ชะลอวัยเนี่ยคือ Facial Bioactive Longevity ค่ะ ซึ่งเราใช้สารสกัดบริสุทธิ์จากสมุนไพรคือมะขามป้อม แก่นมหาบัวบก และเราก็ใช้นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีชีวภาพ ช่วยทำให้สารสกัดบริสุทธิ์เนี่ยสามารถจะซึมลงลึกเข้าสู่ชั้นผิวหนังได้ เราเรียกสารสกัดบริสุทธิ์ที่เราค้นพบนี้ว่าอนุภาคตรีโฮโบโซม ขนาด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นาโนเมตร และเราก็ใส่สารออกฤทธิ์ชะลอวัยเนี่ยในทุกๆผลิตภัณฑ์ของนาลันญา เฮิร์บ โดยเฉพาะตัวของครีมเนี่ยค่ะ เราใส่ตัวสารออกฤทธิ์ชะลอวัยคืออนุภาคตรีโฮโบโซม แต่ที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นราชินีของนวัตกรรมเครื่องสำอางบำรุงผิวเลยอะค่ะ เนื่องจากว่าจะมีคุณสมบัติเรื่องของการ firming elasticity ที่ช่วยเรื่องกับเต่งตึง เรียบเนียนทำให้ผิวหน้ามีความยืดหยุ่น ที่สำคัญเลยก็คือสามารถที่จะช่วยแบบลดถุงใต้ตา อีกความภาคภูมิใจหนึ่งเลยคือ สามารถที่จะสร้าง skin barrier หรือว่าเกราะป้องกันให้ผิวได้ เพราะว่าเราใส่ตัว natural ceramide เข้าไปด้วย ซึ่งก็จะทำงานประสานกับตัวของอนุภาคตรีโฮโซมกับอีกคุณสมบัติหนึ่งเลยอะค่ะ คือเรื่องของความชุ่มชื้น เพราะความชุ่มชื้นของแบรนด์นาลันญา เฮิร์บจากกระปุกครีมขวดเนี้ยค่ะ จะได้จากหนึ่งเลยก็คือตัวอนุภาคตรีโบโซมเนี่ยกระตุ้นให้เซลล์อะค่ะ สร้างความชุ่มชื้นขึ้นมาได้เอง แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการที่เราเติมแบบเติมน้ำให้กับผิว แล้วก็กันไม่ให้น้ำมันระเหยออกจากผิว แต่คุณสมบัติที่แบบเป็นความภาคภูมิใจเลย เพราะว่าเราใส่ตัวที่เป็น occlusive หมายความว่าเวลาที่ผิวหน้าเราเนี่ยมีแบบรอย crack เล็ก ๆ จากพวกฝุ่นมลภาวะต่างๆนะคะตัว occlusive เนี่ยเราใส่เป็น natural wax พวกแบบ rose wax คาฟูกุแล้วก็ shea butter เนี่ยลงไปปิดบริเวณที่เป็นรอย crack รอยแตกของผิวอะค่ะ เพราะฉะนั้นครีมนี้ก็เลยเป็นครีมที่เป็น antioxidant แล้วก็เป็น natural skin care มาตรฐาน global brand ที่ทางเราภาคภูมิใจมาก เพราะว่ามีแบบให้คุณสมบัติเกี่ยวกับสารออกฤทธิ์ชะลอวัยที่ช่วยยืดอายุการทำงานของเซลล์อย่างยั่งยืนค่ะ
เอ่ออยากให้ช่วยขยายความคำว่า natural skin care หน่อยได้ไหมคะ เหมือนคำนี้แบบบางคนอาจจะยังแบบไม่เข้าใจว่าคำว่า natural มันคือสารสกัดจากธรรมชาติแล้วมันดียังไง
คำว่า natural skin care ค่ะ หมายความว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ จะต้องมีสารจากธรรมชาติมากกว่า เก้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าสมมติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่สามารถใช้คำคำนี้ได้ ของเราก็เลยเป็นแบรนด์คนไทยเลยค่ะ ที่มีสารจากธรรมชาติมากกว่า ห้าสิบห้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น Natural Skincare ของแท้มาตรฐาน Global Brand ค่ะ
อยากจะขอหนึ่งประโยคให้กับคนที่ยังไม่เคยลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ
นาลันญา เฮิร์บ แบรนด์ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย แบรนด์ที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหน้าแบบองค์รวมตามศาสตร์ชะลอวัยของโลกยุคใหม่ค่ะ
อยากจะให้มาลองใช้ในตัวของแบรนด์คนไทยกันเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แบรนด์ไทยทำถึง
แบรนด์ไทยทำถึง